ซึ่งเขาก็กำลังแก้ไขปัญหาอยู่เรื่องของยางพารา
อืม ค่ะ
เพราะว่าไทยเองก็พยายามที่จะเดินหน้าแก้ไขเรื่องของปัญหายางพารา แล้วก็ที่จะลดการพึ่งพาตลาดโลกเนอะเพื่อเป็นการเพิ่มการใช้ยางในประเทศนี่แหละ
อืม
เพราะหวังว่าให้พี่น้องชาวสวนยางเนี่ยจะได้ราคาที่สูงขึ้น
ใช
นะครับซึ่งเรื่องนี้นางนฤมลพินโยสินวัฒน์ผู้แทนการค้าไทย
่
ท่านก็เปิดเผยนะครับว่าตอนนี้กลไกการบริหารจัดการยางพารา โดยใช้ระบบตลาดนำการผลิตของการยางแห่งประเทศไทยเนี่ยสร้างเสถียรภาพราคายางพาราภายในประเทศ เป็นการเพิ่มมูลค่าผลผลิตรวมไปถึงความเป็นอยู่ที่ดีนะของพี่น้องเกษตรกรและก็สถาบันเกษตรกรด้วย และก็สร้างรายได้ให้กับการยางแห่งประเทศไทย ที่มุ่งส่งเสริมราคายางพาราช่วยเหลือเกษตรกร โดยที่ไม่ต้องโค่นยางพาราไปปลูกพืชอื่นนะครับ ซึ่งที่ประชุมเขามีการเห็นชอบกำหนดเป้าหมายดูดซับปริมาณยางพาราภายในระบบตลาดเนี่ยปี 67-70 อย่างน้อยเนี่ย4ล้านตัน
ค่ะ
ทั้งในส่วนที่จะเอามาผลิตเป็นยางรถยนต์
อืม
หรือว่าไปบริหารจัดการวัตถุดิบยางเนี่ยโดยให้ทางการยางแห่งประเทศไทยเนี่ยดำเนินการประสานความร่วมมือกับเอกชนนะครับผมซึ่งในส่วนของภาครัฐเองเนี่ย จำนวนยางที่ผลิตเพื่อให้รถราชการจะต้องผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติ และก็จะได้รับอนุมัติจากครม.นอกจากนั้นให้ดำเนินการผลิตยางเพื่อใช้ในรถยนต์ภาคการเกษตร รวมถึงรถยนต์ประเภทอื่นๆทั้งตลาดในประเทศ และก็การส่งออกด้วยนั่นเองครับ
ค่ะ